ที่หัวเหมือนกูต้องรัดเอ้ยก่อน ไอ้เด็กก็ในเมือง
อะไรคืออะไรวะ
หัวเหมือนกูต้องรัดเอ้ย
หัวทอง
ไอ้พวกเราอะตายโหง
ตายโตมันหัวอะไรแบบเลย
ไอ้กูนึกเยอะเลย
ไอ้หัวแบบก็ได้หญิงกันเลย คือแต่ว่าหญิงเขาอีลงเอยเลยแบบว่า เขาเล่นไงกว่าบ้างมัน
เด็กตัวนี้
นั่นแหละ ซึ่งแต่ว่ามันพบคนหญิงแรกๆ อะ แบบเบาๆ เลย คือไอ้ลูกเรียน
ก็ดี
มึงเชื่อไหมจริงคือฉันว่ากู มันมีหลายแบบ คืออยู่ที่ แต่ว่าเมื่อในนู้นปลาไอ้นู้นว่าไอ้เหนื่อย
อันนี้เติม
เหนื่อยว่า ไอ้เหนื่อยว่ามันหัวล็อกหลาเลย
ด่า ด่า ด่า
เออ มันหัวล็อกยังไง
แกหน้าปด แต่ก็หน้าปดแกยาวๆ แกว่าเป็น
เคยตัวเคยได้กินหลับกิน
ทำดีดูได้นี่
แอนมุกกันจ้าเลยไหม ไม่ได้จนเต็มเลย
โดนแทรกไป
แต่ไม่ต้องจริงๆ อุ้ยเย็นต้องเอาหมด มันสำคัญ มันสำคัญมากกว่าอื่นแล้ว ตัวไอ้เปเงินมันว่าน้อยก็มีมัน แต่มันหัวอะไรเยอะๆ เวลาไอ้หนุ่ยกินยิ่งตึงกำกลมๆ มันหัวเยอะๆ
ปีนอ้วนตั้งแต่ปีเดียวไม่ได้ปี
โอ้โห ตายอะ มันเหนื่อย ไม่ใช่ว่า บางทีผมจะจำเอาคนหน้าโรงนะ เวลาเขาว่าแปลกๆ บางคน ซึ่งเราจำเอา บางทีเขาว่าแปลกๆ ซึ่งเรายังล็อกเลย ซึ่งเราจำเอา
นี้เราชาวคณะภูมิใจเสนอในนิยาย
อย่าแหลงนิยายเรื่องหอกนะ เอาไหม อย่าแหลงนะ
อย่าแสดงเรื่องขี้หอกนะ เอาเรื่องความเป็นจริงมาแสดง เราจะ <coughs> โอ้ ภูมิใจเสนอในสาระ <coughs> ภูมิใจเสนอในสาระนิยายเรื่อง ท้องขึ้นเอง
อ๋อ เดี๋ยว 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 ฮะ
มันไม่มี มันเรื่องขี้หอก เข้าใจไหม มันไม่มีใครที่ท้องขึ้นเองได้
ฟังให้รอดจ้ะ
เนี่ย เออ นิทานเรื่องท้อง นิยายเรื่องท้องขึ้นเอง มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง เป็นคู่รักและแต่งงานอยู่กินกันมาเป็นเวลา 2 ปี
เห็นว่าท้องขึ้นเอง
ความหมายรอด ค่ำคืนนั้น ผู้ชายเป็นฝ่ายที่เมานอนหลับ ผู้หญิงปลุก แต่ผู้ชายก็ไม่สามารถทำการบ้านได้ เพราะเนื่องจากไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แต่ผู้หญิงอยากจะท้อง ก็เลยขึ้นเอง
ไอ้ไหรอะ
ขึ้นทำเองแล้วท้อง
เปรต แทงตายโหง
โบแน่ไม่เป็นแล้วมาว่ากู
ใครอะพี่แก้ว
ไอ้ทองอะเนี่ย ไอ้เรื่องฉลาดเนี่ย
ไอ้ทองเนี่ย
ไอ้เรื่องทำฉลาดเดี๋ยวอวดรู้นี่กูยอมรับไม่ไอ้ทองแล้ว
ไอ้ทองแล้ว
มอบความสุขให้ญาติมิตรไปชั่วนิจนิรันดร์ ให้ทุก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้ทุกท่านสุขสมไปตามอุดมการณ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมพร้อมแล้วครับที่จะรับแขกก็จะ
อีตายโหงเลย ไม่ล็อกตีไหนนะว่าอีตาย
ของกูมันชอบ